สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร มาแล้ววันนี้แม่ลูกศรีมา ในฐานะที่ดีใจที่ตัวเองทำต้นทุเรียนต่อยอดสำเร็จนั่นเองค่ะเพื่อนๆมาวันนี้ไม่พูดเยอะแล้วค่ะก็จะมาตัดยอดทุเรียนที่วันก่อน3 เดือนก่อนไม่ใช่วันก่อน3 เดือนกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่าที่เราซื้อทุเรียนมาต้นหนึ่ง70 บาทแล้วก็มาตัดรากแล้วก็ชำ พอเพาะชำเสร็จ แล้วก็ต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ในต้นกล้วยคือต้นกล้วยต้นนี้นะคะต้นกล้วยเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนดูนะแล้วก็ ปลูกในต้นกล้วยแล้วก็ระหว่างที่ปลูกในต้นกล้วยนะ มันเป็น ทุเรียนที่รากมันแข็งแรง ได้ที่แล้วก็เลยซื้อทุเรียน ที่เราจะมาทาบต้นหนึ่ง หลังจากนั้นก็ทาบมาได้3 เดือนวันนี้ก็จะมาตัดพาเพื่อนตัดแล้วก็จะเอาเข่งคุมไว้นะคะเข่งตะกร้าเนาะตะกร้าเข่งเขาเรียกเข่งหรือว่าตะกร้าเนาะเอามาคุมเพื่อไม่ให้มัน ลมหรือว่าอะไรกระทบมันมากเกินไปสัก 2-3 วันค่อยมาเปิดเดี๋ยวมาดูกันติดตามดูเลยนะคะต้นกล้วยที่ว่าเนี่ยเราปลูกต้นมันไว้ใช่ไหมนี่ แล้วก็ตัดไปแล้วรอบก่อนนั้นคือตัดก็ทำคลิปไปแล้วเนาะนี่ตัดต้น นี้ตัดเสร็จแล้วก็ มาผูกทาบตรงนี้ นี่ ผูกทาบมันติดดีแล้วค่ะมันติดดีแล้วก็ตัวนี้ก็เราก็จะตัด ตัวนี้แหละตัดตัวนี้ยกออกมานะคะยกออกมา นี่ยกออกมาเพื่อ จะให้ทุเรียนต้นนี้เป็นต้นทุเรียนที่ สมบูรณ์แล้วก็ฝังเสานี้ไว้เพื่อจะผูกให้มัน ไม่ให้มันโน้มลงมาให้มัน ยืนขึ้นมาตรงๆตรงนี้ก็จะผูกมัดไว้อีกทีหนึ่ง อ่ะไปลงมือเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก่อนจะลงมือก็จะให้ดูทางนู้นต้นหนึ่งมันห่างกันตรงนี้มิดกว่านะต้นนั้นสวยมากเลยต้นนั้นก็ทำแบบนี้เมื่อ2 ปีที่แล้วต้นนั้นเป็นทุเรียนได้2 ปีแล้วแต่ว่าได้2รากก็โอเคยินดีกับต้นทุเรียนต้นนี้แข็งแรงมากๆเลยนะคะน่าจะไม่สูงเพราะว่าเราตัดยอดมันไปแล้ว และต้นนี้ก็มานี่ เรียบร้อยแล้ววันนี้จะตัดโอเคลง หลังจากตัดเสร็จแล้วเนาะ ก็มาเลยทีนี้ นี่จะเอาไปเพาะชำใหม่ ไปเพาะชำใหม่แล้วก็จะได้ทุเรียนต้นอีกต้นหนึ่งต้นนี้ ใช่ไหมคะเป็นทุเรียนพันธุ์ดีที่มันยังเหลือยอดอยู่ หลังจากนี้แม่ลูกศรีก็จะเอาเชือกกล้วยนี่แหละค่ะผูกเสา ก็จะมาผูก เพื่อไม่ให้มันลมมันเอียงเกินไป นะคะ แล้วก็จะประคับประคองผูกไว้ตรงนี้ เราผูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้มันอยู่ประมาณนี้ หลังจากเราผูกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอา ตะกร้านี่แหละค่ะ ตะกร้าครอบไว้ เพื่อไม่ให้เขาถูกแดดเกินไป ไม่ให้เขาถูกลมถูกฝนเกินไป ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะไว้เขาแบบนี้ค่ะ ทำไมเราต้องครอบ เพราะว่าหนึ่งกันสุนัขกันแมวกันอะไรมาเดินเตะมัน มันยังอ่อนแออยู่ ได้ค่ะ โอเคเลย นี่ โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ไป นี่ <laughs> เราจะไปทำอีกต้นหนึ่ง ทำอีกต้นหนึ่ง ก็เพื่อจะให้เราได้ทุเรียนแต่งกิ่งแล้วก็ได้สายพันธุ์ที่ดี แต่ต้นนี้เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ ต้นนี้ปีที่แล้ว นี่สวยแล้วค่ะ ยอดดูแต่ยอด ดูยอดจ้ะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูต้นมัน ต้นมันแบบใกล้ๆชิดๆเลยนะ ให้ดูต้นใกล้ๆชิดๆเลย โอเคไหม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคะ นี่ ต้นนี้เห็นไหม ยอดเขาแตกได้ใจเหลือเกิน นี่นะ ยอดสวยมากเลย เห็นไหม นี่ ยอดเขาสวยมาก เห็นไหม เห็นไหม เอ้ย สวยมากเลยนะคะ นี่คือมรดกนะคะ เราสร้างนี่ไม่ได้สร้างทุเรียน แต่เราสร้างมรดกไว้ให้ลูกให้หลานเราในอนาคต ทำไมเราถึงกล้าพูดอย่างนี้ เพราะว่าทุเรียนมันอยู่ได้ 30 ปีน่ะ เราต้องทำให้รากมันแข็งแรงก่อน นี่ มันจะไม่แข็งแรงได้ยังไง มันมีสองรากตั้งแต่แรก นี่ เห็นไหมคะ มันมีสองรากอะ เพราะเราปลูกตั้งแต่แรก เราปลูกมิดมัน แล้วก็มาทาบเอา ใช่ไหม นี่ เห็นไหม นั่นสองราก นี่ นี่เห็นไหม แล้วก็เราก็ทาบตรงนี้ แล้วมันก็ได้ทุเรียนพันธุ์ดีมาต่อยอด นี่ แล้วก็ยอดมันก็ต่อขึ้นมาอีก เห็นไหม นี่ และอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่เราตัดนี่ต้นนี้ นี่เห็นไหม ต้นที่เราตัดเนี่ย เราก็เตรียมพร้อมที่จะไปปลูกเพิ่มอีกต้นหนึ่ง เราไปฝังดินให้รากมันแข็งแรงก่อน เนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจคุณแม่ลูกสี่ ขอบคุณและสวัสดีจ้า